สวัสดีครับ วันนี้ทีมงาน HMSTHAILAND จะมารีวิวการใช้งานกล้องถอยกับ interface นะครับ เป็น interface เส้นหมุน ตัวนี้ติดตั้งใน Audi Q สาม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม ตัวนี้จะเป็นหน้าเดิมของรถนะครับ เวลาจะใช้งานกล้องถอยก็แค่ใส่เกียร์ถอย ตัวหน้าจอก็จะตัดเป็นของกล้องถอยเลยนะครับ มาพร้อมกับเส้น guideline ตัวนี้จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับ ทางซ้ายและขวาเลยนะครับ ขอเพียงแค่หน้าจอเปิดอยู่ไม่ว่าจะใช้งานในโหมดหรือหน้าหน้าจอด้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะหน้าจอวิทยุหรือว่าบลูทูธก็ใส่เกียร์ถอยกล้องก็จะตัดเป็นกล้องถอยเลยนะครับโอเค ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ